สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาเล่น Morgana นะคะ เพราะว่าเห็นว่า skin นี้มันจะได้ skin เม็ดทองเนาะ แต่ skin ทองของ skin เนี้ยที่จะมาฉันว่าฉันไม่น่าเอาหรอก เพราะว่าต้นปีน่าจะต้องเก็บเงินซื้อ skin จะเธออื่นๆไหนจะเมลเอยลักซ์เอยโอ้โห โดยเฉพาะเซราฟีนค่ะ skin ทอง มันมาแล้วพวกเธออ้ายเรารอกันอย่างยาวนานในที่สุด นี่ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าพอมันปรับให้เป็น skin ทองเนาะ skin นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง แล้วก็ซินดราก็เหมือนกันอยากเห็นเหมือนกัน ถ้ามันเลิศจริงเนี่ยคือน่าจะซื้อ เอาฉันกำลังไป อุ้ยรอดไหมนะ AD และดูน่าจะรอด ปึ้ง อุ้ยมัน แต่ก็น่าจะขีดปลาสวยมาก ว้าว เหรอ โดนช็อตกีระเบิดเลย จบ ไม่ใช่ไม่ตาม ไม่ต้องตามหรอก ไปหาเคลียร์มินเนี่ยนดีกว่า เผื่อจะได้เพจป้งเพจป้อม อ้าวไปโดน ปึ้ง แล้วคือแบบ เบามาก นะคะ ต้นเกม เดี๋ยวรอมีของมีหน้ากากเผาเออ Infinity of เอยลาบาดอน เอยค่อยแบบปึ้ง อีกรอบหนึ่งคือตอนนี้มันก็ไม่ได้เล่นแบบแทงอะไรนะ แต่คือ skill ฉันยังเบาอยู่ คือแบบ ล็อกก็ยังล็อกไม่นาน ต้องรออัพเวลไปเรื่อยๆก่อน นี่คือเห็นว่ามันจะมี skin ใหม่นะ เลยรู้สึก ต่อมความอยากเล่น Morgana คือมันพุ่งไง ก็เลยแบบมาจัดรอ ถ้าฉันล็อกโดนก็คือตามได้เลย ไม่ได้มุสาว่าปึ้งแล้วโดนตามเหรอ น่าจะไม่รอดไหม อุ๊ย และ ไม่เป็นไร ป่าเกิดก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าป่าเกิดเราก็เล่นง่าย ฉันจะพยายาม Black Shield ลิเลียนะ ถ้าฟิลนางได้แบบ ได้หมุนเรื่อยๆ ว้า อย่ายืนใกล้กันนะคะ เดี๋ยวมันจะชน นานไงกูว่าแล้ว นี่ โว้ยแฟด ไม่ต้องตามก็ได้ปะ เอา object เลย คือถ้าลิเลียได้หมุนเรื่อยๆ ฉันคิดว่า damage เราน่าจะเพียงพออยู่ แต่แค่แบบว่าอาจจะต้องระวังนางทรีตนี่แหละมันผลักออกตัวดีแล้ว น่าจะทันอยู่นะ ถึงฉันกันให้ได้อยู่ถ้ามีตัวไหนเข้ามา เอาเลิศ อุ้ยแล้วแบบ แต่ยังดีอยู่ โอเค ที่แลกกันได้ คือถ้ายีเกิดนี่ก็ลำบากอยู่นะ อ๋อ แล้วนี่ก็ มีแต่ตัวเสียวๆ อันนู้นก็จะขีด อันนี้ก็จะขีด ยาโอมันวาร์ปลงมาค่ะ ระวังค่ะยาโอะมาแล้วยาโอะมาแล้วโดนไหม เอาไม่โดนอะ แต่ไม่เป็นไร ระวังค่ะเอ้ย Black Shield ให้เพื่อนอย่านะคะอย่านะคะปึ้งว้าวแล้วโดนหนึ่งตัว แบบงงๆระวังโอ เคฉันล็อกช่วยได้ฉันล็อกช่วยได้อุ้ยมันเล็งไอ้ตัวนั้นว่าเศร้า แต่ฉันมีตัวทองแล้วโนเนียไปเหรอ โนเนียไปแล้วว้าว เลือดกูอ้าว เลือดกู เฮ้ย อีดอกแกงปลาหินเวอร์ขอบคุณค่ะที่เพื่อนช่วยล้างแค้น อุ้ยอย่าพลาดนะ please ได้โปรดอย่าสมัยพลาดนะสวยมาก ล็อกให้ Black Shell แล้วถ้าลีโอนาเข้าต่อได้เลยนะฉันว่า แบบนั้นละหนึ่งรอล็อกรอล็อก อ้าวไม่โดนนะจ๊ะแต่ไม่น่ารอดหรอก สวยมาก ไปต่อไปต่อแล้วได้มุสาวว่าปึ้ง เรียบร้อยหนึ่ง และดูแบบฝั่งเรา AD กับป่านและดูน่าจะเกิดอยู่ โอ้ยมันโดดไปแล้ว ทางนั้นก็ได้ไหม เนาะเอา tower แล้วกัน เอาไม่สนแล้วฉันตีป้อมละ ฉันตีป้อมละอ่ะ ไม่นะถอย มาแล้วลีโอนาฝากลีโอนาด้วย ยีมันมาแล้ว สวยมากไล่มันไปเลย ไล่มันไปเลยฉันจะตายแบบโอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยคือแบบเพื่อนเราทำดีว่ะ ลีโอนาคือรอดอ่ะ ฉันล็อกช่วยได้นะ แล้วก็ ปึ้งไปเหรอ เนี่ยแหละ เยอะอยู่นะ เราก็แฟดไปตบไปเลยอุ้ยหนีหมดเลย หนีหมดเลยเออเอาโอ้เหอะ มัน เดี๋ยวเอาเราโดนจ้าโอเคอุ้ย ฉันยังไม่ได้หรอกเมื่อกี้ oh no oh no งั้นเอา tower เอาป้อมกัน โอเค นี่ไหมแบบป้อมไหม อ่ะแล้วโดนล็อกจ้าโอ้โห พุ่งมาแล้วโอ้โหแฟดเลย ช่วยเพื่อนก่อน แล้วก็ล็อกเป็นหนึ่ง ดูป้อมเหลือ300ทุกคน จะแล้วไหม ไม่น่าแล้ว ฉัน Black Shield ให้ได้แล้วก็ปึ้งไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะโอ้ย มันกระโดดหนี เราเอาตัวนี้แทน จะตีมันแทนสวยมาก ถ้าอันนี้จบฉันว่าฉันไปเอาลาบราดอนก่อนดีกว่า น่าจะบ่อเผาฉ่ำ โอ้ระวังนะ มันเยอะนะน่าอุ๊ย แรงแรงเป็นไงล่ะบ่อเผาบวกลาบราดอนแรง แรงแล้วเดิน slow อีก วางบ่อเผาอีก เออ วางบ่อเผาอีกแล้วไปต่อแรกกันค่ะ เริ่มเน่ เน่ ระวังบ่อเผารัวมาก ว้าว triple kill สนั่น ตอนนี้เพื่อนเราเล่นดีนะ โดยเฉพาะ support กับป่าเงี้ย คือเลิศมากลีโอนาขึ้นแบบไปโซนตอนมังกรให้คือ ถูกต้องถูกต้อง love ตาที่สองในที่สุดฉันก็โดนระบบแกงแล้วค่ะ มันจะมีตาไหนไหมแบบเอ้ย ให้ได้กลางสองตาอะไรอย่างงี้ แต่ก็ช่างเถอะ morgana ก็ป่าได้อยู่ ลงมาเลย พร้อมพร้อมพร้อม เอาแล้ว Black Shield ให้ไม่ทันว่ะ โอ้ my god บัตอันติหนีไปเหรอ มามามาฉันจะมายำเลนเธอนี่แหละ มาหน่อย มาหน่อย อ๋อมันอันติหนีอีกแล้ว โอเค พอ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  จบจบจบโอ้ยฉันว่าเราเปิด object ยากอะ คือว่ามันไม่มีตัวยืนให้ ฉันเล่นเป็น morgana ไง แล้วคือ morgana ป่า ฉันก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะ ไม่รู้จะสมัยแบบ อ่อมไหม เพราะไม่ได้เล่นป่านานแล้วด้วย อ๋อ ฮารอนพลาดแล้วไหม โอ้ยแฟดเลย อุ้ย แต่มันก็ต้องมีตัวตุยแล้วล่ะค่ะ แต่มันต้องมีตัวตุยแล้วนะคะ จบ เอา object เลยทุกคน ระวังระวังอีตัวนี้มันมาหลบอยู่ในพุ่ม โอ้โห ขอตั้งใจสมัยแป๊บ นะคะ เกือบรู้สึกตัวเองสมัยช้าๆอยู่นะเมื่อกี้ แต่ก็ช่างมันก็ยังดีที่ไม่พลาดนะคะ มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวฉันลงไปเอาต่อ มาค่ะ โอ้ยเล่นเกมไปก็คือสูดขี้มูกไปละทุกคนช่วงนี้ อากาศหนาวเวอร์ ไปไปไปเดี๋ยวขอ แล้วฉันไม่มีสมัย โอ้ยขอบคุณที่ยังมันไม่มาลาด แล้วมันก็ไปอีกแล้วนะคะ แล้วมีตัวตามหลัง มาดูบุษาว่าปึงสวยมาก ฝัดล็อกแบบ automatic แต่มันทำได้แค่นี้ว่ะ แต่มันทำได้แค่นี้ กูไปแล้ว กลับไปซื้อของดีกว่า
I would betray what?
มาเลยมาเลย โอ้โหแล้วมันหลบล็อกฉันได้ โอ้ยใจเย็นนะคะลีใจเย็น โอ้โหเพื่อนบวกกันแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอุ้ย ตายไม่โดนอันติอย่าขิดนะคะ แต่แบบแอบงงๆทารอนเมื่อกี้ ออโรเรนโซมันบินมา ถ้าฉันล็อกเป๊ะเป๊ะถ้าฉันล็อกเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะถ้าฉันล็อกเป๊ะเป๊ะสองกลุ่ม สองกลุ่มว้าว ไปละโอ๊ย อย่านะคะอย่าแค้นกันเลยอย่าแค้นกันเลยเราเป็นป่าที่ดีต่อกันไม่ได้หรอเราเป็นป่าที่ดีต่อกันไม่ได้หรอ เฮ้ย ปล่อยนะทุกคนเอ้า ในนี่ นี่ฮาโนมาขัดการวาร์ปบ้านฉันเอาช่วยเพื่อนก่อน แล้วไปสุดไม่เอาฉันไม่อยากขีดแต่ทุกคน เอารอล็อกแต่ไม่มีโอเคงั้นกลับฉันว่ามันอาจจะเป็นช่วงทองของ morgana ก็ได้นะ skin นี้ morgana ก็เพิ่งได้ไปนะแล้วคือแบบต้นปีมาปุ๊บได้ skin ทองอีกปั๊บก็คือแบบ เปิดตัวลูกรักคนใหม่ค่ะหรือเปล่าหรือเปล่าโอเคเอาลืมสมัยเลย ฉันว่านาซัตเราอึดแล้วแหละน่าจะเกิดแล้วแหละ ถ้านาซัตเกิดก็ น่าจะหายห่วงแล้วเอาดีๆ มีตัวยืนอะ และอยู่นี่เองเหรอไปไหนอะแก นี่แน่ ระวังนะคะไป object กัน object เลย น่าจะได้แล้วแหละฉันว่า อย่างน้อย ก็สมัยไม่พลาดเย่นะคะ โอ้โหเป็นไถป้อมเลย ดูมันไถป้อม ไปไหนอะแกโอ๊ยมัน โอ้วิ่งมาราธอนหนีเลยไปไหนก็ไม่รู้ มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวมันวิ่งไปแล้วมาเตรียมเอา object ทุกคน มาลอย ว้าย อีดัก อันตรายมากฉันจะคิดว่าอย่านะคะอย่านะคะโอ้ my god มันแค้นฉันสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่า Oh my god แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างจะถอย โอเคแล้วฉันตามไปอันนั้นแหละฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วได้โซเลยแล้วโซน้ำแข็งคือฉันเพิ่ม รอก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอนาซัตมา ถ้าฉันล็อกโดนนะ เราล็อกโดนแต่ก็ไปไม่ถึงไหน นาซัตก็สโลได้น่ากลัวเกิน โอ้ยมังกรมันมาแล้ว ฉันกลัวสมัยพลาดโอเคเกือบ และอีมังกรเจอสยายปีกใต้ท้องทะเล1แมตช์ ลาบาดอนก็ใกล้จะได้แล้วนะเอาดีๆแต่ว่ามังกรก็จะเกิดละ ถ้างั้นไปเอามังกรกัน อ๋อมันอยู่นี่นะทารอน อ๋อไม่น่าล็อกโดนนะ อ๋ออยู่นี่มันอยู่นี่ฉันมีตัวทองฉันมีตัวทองเก็บมัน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  โอ้ยมันเหมือนจะแฟดแล้วด้วยปะงั้นฉัน แล้วแต่เพื่อนนะ ฉันจะเคลียร์มังกรแล้วกัน อาคาริสู้ๆนะ assassin ปะทะ assassin น่ะ ฉันก็จะตีมังกรแล้วกันเพราะว่าน่าจะไหวแล้วแหละฉันมีของละ เบิร์เรื่อยๆแล้วก็ดูดเลือดเรื่อยๆ อ่าฮะอ่าฮะแล้วเดี๋ยวกลับไปเอาลาบาดอนดีกว่า ถ้าฉันแฟดล็อกโดนสักตัวเนี่ยฉันว่าได้นะ แต่คือแบบ ไม่อยากเสี่ยงเลยตัวทองคือไม่อยากมั่นตัวทองยังไม่มา เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ โหแล้วไอ้นี่มันมีมงกุฎแล้วว่า อ้าวคือจบก่อนนะคะ คือจบก่อนอดเลย โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิป Morgana นะคะฉันรู้สึกว่าต้นปีเนี่ยฉันน่าจะเสียตังค์กับ skin จะเธอเยอะอยู่นะจากที่มัน spoil ออกมาว่า skin อะไรจะมานะคะก็เดี๋ยวมารอรับชมกันอีกทีเนาะว่า skin ไหนจะเลิศบ้างนะคะก็ถ้าชอบใจนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย